เมนูเนื้อยังบ่ผ่านพ้นไปนะคะ ไปซื้อมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ซื้อเป็นเศษเนื้อนะคะ โลละ 120 บาท เอ๊ะ บ่แม่นค่ะ พูดผิดนะคะ โลละ 220 บาทนะคะ กะเลือกเอาตอนที่ว่าสวยที่สุดแล้วนะคะ นำมาหั่นนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูเป็นลาบ ลาบหรือก้อย เป็นก้อยสุกนะคะ ลาบน่าจะฟักนะคะ อันนี้ก้อย ก้อยเนื้อมันสิตอนใหญ่กว่าลาบ คิดว่านะคะ ถูกต้องไหมทุกคน แม่นจั่งซี้บ่ ลาบนี่มันต้องเอาไปฟักแบบละเอียดแบบมุ่นๆ แบบคล้ายๆ ลาบหมูเนาะ แต่ก้อยมันจะเฮ็ดเป็นตอนแบบชิ้นใหญ่กว่าลาบนิดนึง <laughs> เริ่มสับสน เฮ็ดอิหยังก็เฮ็ดค่ะมื้อนี้ค่ะ มาค่ะ เอาเนื้อนะคะ มาหั่นนะคะ เป็นตอนพอดีกินนะคะ หั่นเนื้อเสร็จแล้วนะคะ กะสิทำการปรุงกันเลยค่ะ มื้อนี้กะสิใส่เป็นชูรสนะคะ ลาบก้อยมันต้องขาดชูรสไปไม่ได้นะคะ ชูรส พริกป่นนะคะ น้ำปลาใส่ลงไป นี่เลยค่ะ ขี้เพี้ยนะคะ ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยขม ที่เขาแถมมานะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนี่นะคะ ใส่เลือดลงไปแดงอวยจวยเลยนะคะ น้องพรค่ะ เพิ่มความขมนะคะ เราก็ปรุงแล้วก็ทำการไปคั่วนะคะ คั่วด้วยไฟ ไฟแฮง ไฟฮ้อนอิหยังก็ได้นะคะ คั่วให้มันสุกนะคะ บ่ต้องสุกแห้งเกินไปนะคะ ให้มันมีน้ำฉ่ำๆ จักหน่อยนะคะ เวลากินจ้ำข้าวนะคะ มันจะได้น้ำติดมานำนะคะ นี่นะคะ คั่วพออันกึ่งสุกกึ่งดิบนิดนึงนะคะ แล้วเราก็สิค่อยมาปรุงอีกรอบนะคะ คั่วเสร็จแล้วนะคะ ปิดไฟอิหยังแล้วนะคะ ก็ทำการหั่นหัวหอม เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยก็ขาดบ่ได้นะคะ หอม หัวหอมนะคะ เพิ่มความหอมให้กับอาหารของเรานะคะ ก็สิมาปรุงด้วยข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่เอามาใส่ทีหลังนะคะ บ่ได้คั่วไปพร้อมกับตอนตั้งไฟนะคะ ย้านมันอืดค่ะพี่น้องคะ คั่วนี่ใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้นะคะ ซิมรสนะคะ ว่าแซ่บไป ขาดอิหยังบ่ ขาดขมนะคะ ก็เติมน้องพรลงไปนะคะ ขาดเผ็ดก็เติมบักพริกป่นลงไปนะคะ เอาตามที่เราแซ่บๆ เลยค่ะ นี่นะคะ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก้อยสุกขมนะคะ พี่น้องคะ นี่นะคะ มาค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ แซ่บๆ ค่ะ เมนูง่ายๆ นะคะ อีสานบ้านเฮานะคะ กินกับผักแกล้ม ผักอิหยังล่ะพี่น้อง ผักอันลิ้นฟ้าครับ แนวขมๆ ก็ต้องกินคู่กับแนวขมๆ นะคะ ดอกลิ้นฟ้าอิหยังจะว่าไปนะคะ มาค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เมนูลาบ เอ้ย ก้อยสุกค่ะ บ่แม่นลาบนะคะ ลาบมันต้องแบบมุ่นๆ ละเอียดละเอียดกว่านี้นะคะ